ไฟดับครับไฟดับครับเมื่อกี้นี้เซ็งเลยท่านผู้ชม ไฟดับครับผมทุกคนครับไฟดับครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้วไฟดับครับไฟดับไฟดับโอ้โหเอ้ยเซ็งเลย จอดละเซ็งเลยไฟดับไฟดับ มาโอ้โหไฟดับครับทุกคนครับไฟดับ มาดูต่อมาดูต่อเอาโถกำลังดูเดือดเลยโอ้โหไฟดับครับทุกคนครับไฟดับ ไฟดับเฉยเมื่อกี้เนี่ย งงเลย ยังกลับเข้ามาในเกมได้อยู่นะครับทุกคน โอ้โหแตกแล้วแตกอีกโอ้โหเซ็งเลยเอาละครับผมทางด้านของท่านบอสนี่ยังไงครับ เมื่อกี้ไฟดับครับ จบข่าวเลยจากคนดูเยอะๆจากที่คนดูเยอะๆนี่หายหมดไปเลยหายหมดไปเลยหายหมดเลย โอ้โหไฟดับไฟดับครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยไฟตกเจ๊งเลยเจ๊งเลย จบแล้ว ไฟดับครับไฟดับครับเมื่อกี้ครับไฟดับเกิดข้อผิดพลาดของการไฟดับผมไม่แน่ใจว่าไฟมันเป็นอะไรอย่างนี้นะ แต่ไฟดับเฉยอะ เดอร์พี่คะหนูอยากเล่นกับพี่ตอนเล่นแรงได้ไหมคะได้ครับได้ครับ ได้ ใจเล็กหัวแตกไปแล้ว6 คิว เมื่อกี้ไฟดับเฉยเซ็งมากเลย พี่ตายแล้วผมตายอ๋อพี่ผมตายแล้วโอเคโอ้ยไซเอ็กหัวแตกตายแล้วครับ อันนี้ DNA คิวไปได้4ตัว ใกล้จะได้แล้วเนี่ยใกล้จะได้แล้วเนี่ยคนเนี้ย เมื่อกี้ไฟดับทุกคนเสียดายมากคนดูลงเยอะเลยเซ็งมากไฟดับเฉย เมื่อกี้เป็นอะไรครับอ๋อเมื่อกี้ไฟดับครับเมื่อกี้ไฟดับ เมื่อกี้ไฟดับหลุดเลย เหลือ3คนนะตอนนี้ ตามตารางนะครับตอนนี้ DK ต้องมาล่าคิวกันครับถ้า13คือถ้าเบอร์13คิวได้1คนเนี่ยก็แน่นอนว่าได้เข้าแคนแน่นอนนะครับ แต่ถ้าหากว่าทางด้านของเบอร์15เนี่ยถ้าคิวได้2ตัวเนี่ยแน่นอนว่าได้คิวได้เข้าแคนแน่นอนนะครับ 1-1ไหมครับผมสร้าง ได้เดี๋ยวพี่จะส่งลูฟี่ 1-1 นะครับผม เอาละครับผมมาแล้วครับผมตอนนี้ด้านกาก้าอยู่ข้างบนเอาละครับ ฮะ โดนระเบิดมา แหมกาก้านี่อยู่กึ่งกลางนี่เสียวเสียวเหมือนกันนะ ยังไงดีนี่ไกลเอาละครับผม ข้างบนก็มี ข้างบนก็มีเอาข้างบน อุ้ยแตกจะได้เข้าคิวอยู่แล้ว จบครับผม โอ้โหคือแต่ละคนนี่เหลืออีกแค่หนึ่งอ่ะเนี่ยอีกแค่1คิวอันนี้ก็เหลือ2คิวเหลือแค่1คิว1คิวเลยจะเข้าแคน นี่ก็เหลือคิวนึง FF เด็กกากเอ้ยไม่ใช่ไอคนเนี้ย ก็เหลืออีกแค่คิวเดียวอ่ะ เดี๋ยวดูดิโอ้โหที่4นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ถ่ายรูปก่อน จะเปิดแฟลชทำไมวะ โอ้โหแบบ นิดเดียวอ่ะ อันเนี้ยก็ได้อีกนิดเดียวจริงๆอ่ะ โอเคโอเคโอ้โหเซ็งเลยเมื่อกี้ไฟดับ พี่จะเล่นแรงตอนไหน เดี๋ยวสักพักนึงก่อนเนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ผมชื่อ FF เด็กกากอ๋อ โอเคเลย แต่เมื่อกี้เกือบไปแล้ว ใส่เด็กหัวแตกมาว่าไงครับ
โอ้โหพี่ช็อตเมื่อกี้รู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะ
เหรอ เดี๋ยวโดเนทไปให้นะครับเดี๋ยว1-1กับพี่ ได้มา1-1กับผมได้เลย ผมอยากเล่นกับพี่ จะสร้าง อยู่ไหมครับ
เอาเขาจะเล่นพี่ก็บอกเขาด้วย
มาเดี๋ยวพี่จะเล่นกับคนดูก่อน
พี่เอาใครออกมาเนี่ย พี่เคฟ
เดี๋ยวใส่เลขห้องมาเดี๋ยวใส่เลขห้องมาเดี๋ยวพี่อะ
พี่เคฟ
เดี๋ยวใส่เลขห้องมาเดี๋ยวใส่เลขห้องมาจะได้หัวแตก
อะไรนะพี่
ใส่เลขห้องมาใส่เลขห้องมาเดี๋ยวพี่จะเล่นกับคนดู โอเค มา1-1มาใส่เลขห้องมาเลยครับ เดี๋ยวเล่นแรงสักตาหน่อยเดี๋ยวมาเล่นแรงสักตาหน่อยแล้ว ดิวเดอร์ดิวเดอร์ทันไหมดิวเดอร์ ดิวเดอร์ผม add ไปแล้วนะพี่ add ไปแล้วนะ สวัสดีครับ
ครับ
มาจากไหนครับ
มาจาก stream ครับ
จะตีมที่ไหนครับ
YouTube ครับ
อ๋อ โอเคป่ะ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ไฟดับครับทุกคนครับไฟดับเลยหายหมดเลย <laughs> คนดูหายเกลี้ยงเลย ใน YouTube จากที่60กว่าคน หายเกลี้ยงเลยไฟดับครับไฟดับเมื่อกี้ไฟดับ เจอกัน3 ทุ่มนะครับโอเคครับผม ได้ปรัชญาเสียดายเลย มาแล้วมาแล้ว ฝากกดไลค์หน่อยครับฝากกดไลค์หน่อยนะ พี่ชายครับผมครับ เสียดายเลยเสียดายเลยคือเสียดายเลย รู้จัก สอนรามไหมรู้จักครับ แต่ไม่ได้เป็นรู้จักกันส่วนตัวนะคือรู้จักช่องเขาสอนราม เขาเล่นเก่งเหมือนกันนะ ดังเลยตอนนี้เริ่มดังแล้ว ผมเล่นด้วยได้ไหมได้ครับได้ครับได้ครับ ปรัชญา ลงไหนดีเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้แบบคนกำลังมาเลยคนกำลังเยอะเลยสุดท้ายแล้ว ไฟดับซะงั้นอ่ะเซ็งเลยอ่ะต้องมานั่ง stream ใหม่ รับผมเข้าแคนยังครับ ยังไม่ได้กดเข้าไปดูเลยครับผมเดี๋ยวพี่กดหลังจากนี้เดี๋ยวพี่กดเข้าไปดูนะ แล้วหลังจากนี้ยังหลังจากจบเกมนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปไอ้นี่นะครับเข้าไปกดรับนะโอเคไหม แคนอ่ะที่ปรึกษารับหน่อยเร็ว ที่ปรึกษาทำไมไม่ดูอ่ะ คิงเข้าไปกดรับให้น้องหน่อย ครับผมครับสวัสดีครับ ที่ปรึกษาทำหน้าที่หน่อยครับ ชื่อมีกี่ชื่อมีชื่อเดียวนะพี่รู้สึกว่าน่าจะมีชื่อเดียว ชื่อฮอนอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วมีคนขอเข้าไปกี่ชื่อมันมีแค่ชื่อเดียวนะพี่ว่า โอ้โหไม่มีปืนเลย พี่พากระโดดอะไรเนี่ย พี่ชายครับผมครับ ปรัชญาว่าไงครับแล้วก็ผมอยากเข้าแคนนะครับ จะเข้าแคนต้อง test ก่อนนะครับผม test ได้5คิวก่อนเมื่อกี้มีคนเกือบจะได้เข้าละ TM ก่อน TM ก่อน ยังไม่มีใหม่ยังไม่มีคนขอมาเลยยังไม่มีคนขอเข้าไปเลยครับ ทำไมไม่เห็นมีคนขอเข้าไปเลย ผมได้ ขอ ID หน่อยค่ะขอ ID หน่อย ID อะไรครับ ID แคนเหรอ ID แคนยังต้อง test ก่อนนะครับคนที่ยังไม่ได้ test ยังเข้าไม่ได้นะครับ test 5คนก่อนนะ6 5คิว5คิวไม่ใช่6คิว ข้างล่างมีคนเปล่าวะ พี่ครับครับผมว่าไงครับ จำได้ไหมจำได้ครับจำได้ เฮ้ยเดี๋ยวพวกอยู่นู่นหมดแล้วพวกอยู่นู่นพวกอยู่นู่น ผมให้ เข้าได้ไหมเลขแคน ผมให้เข้าได้ไหม ผมชื่อ ท่านยูโน่ครับผมครับ นั่นคนเห็นไหม แตกไปแล้วครับหนึ่ง เนี่ย test ตรงเนี้ย test แบบเนี้ย test เล่นเล่นเล่น rank อย่างเงี้ยเล่น rank มา test กันเลยได้เลยตอนที่พี่เล่น rank เนี่ยใครจะขอ test อะ test เลยมา test ได้เลย ผมต้อง test clan ไหมครับ ต้องครับแต่เมื่อกี้อ่ะคือ ต้องครับเมื่อกี้เล่นไปแล้วแต่ว่าทีเนี้ย น้องยังไม่นี่เลยเกือบได้แล้วเกือบได้เข้า clan แล้วเหลือแค่คนเดียวอ่ะ แต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้เนาะยังไม่ถึง5 คิว อีกนิดเดียว พี่เกมสู้ๆนะคะโอเคครับ ผมขอ test clan ให้ได้ไหมครับได้ครับ ผมสร้าง test clan ได้ไหมได้ครับได้ ถ้าน้องมีเอ้ยนี่ไง มันมีสองคนมันมีสองคน กระสุนพี่หมดแล้วกระสุนพี่หมดแล้ว ยาก็ไม่มีทำไงวะ ยาพี่ไม่มีนะเนี่ย เอาวะ
โดน188ตาย
แตกไปดิครับ ผมอยู่ในกลุ่มได้ไหมครับ ได้ครับ Discord คิงเอา Discord เอารหัส Discord ให้ส่งให้ในทาง YouTube หน่อยครับเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเดี๋ยวผมสร้างโอเคครับ ใครจะเข้า clan ก็คือเดี๋ยวจะเชิญเข้ามาใน Discord ด้วยนะครับ แล้วก็คนดูสามารถเข้ามาใน Discord มาคุยกันได้นะครับ FC อ่ะ เฮ้ยยาไม่มีว่ะยาหมดเลยยาหมดเกลี้ยงเลย โอเค เดี๋ยวพี่แอด ผมมาโอเคได้อุ้ยกระสุน AR ก็ไม่มีว่ะ ไม่มีสักแม็ก ผมเล่น โทรศัพท์อ๋อโอเคโอเค
พี่อาอยู่ที่ครับ
เดี๋ยวรอไอ้โดรน มันส่งของ เฮ้ยส่งมาดิครับลูกพี่ส่งมาเลยส่งมาเลย ต้นไม้ข้างหน้า ไม่ไปส่งไหนวะ เอ้ย
พี่ AR ครับ AR พี่
เอาไปแล้วครับพี่เอาแล้ว ผมแชร์ลิงก์ไม่เป็นอ๋อผมขอ ID น้องที่จะ test clan หน่อย พี่บอลลูนพี่บอลลูน อะไรเนี่ย แชร์ลิงก์ไม่เป็นเหรอ ตอน test clan พี่เชิญหนูได้ไหมได้ครับได้ พี่จบแล้วค่อย ให้ก็ได้โอเคได้ รออีก30นาที35นาทีโอเคครับ พี่ครับผมเล่นแรงกับพี่อยู่ถ้าผมเฮ้ยคนเหรอ อยู่ถ้าผมยิงได้5 kill เข้า clan ได้ไหมได้ครับได้ พี่ชายครับผม ตอบแชทแทนพี่ พี่ชายผมตอบแชทแทนพี่นะโอเคได้ คิงทำหน้าที่ไอ้นี่แอดมินหน่อยดิ แป๊บนึงนะไอ้ลูฟี่อยู่ป่ะคิงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว ไม่ไหวว่ะ ขอแอดมินสักคนหน่อยได้ไหม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ไปตั้งค่าให้ ไม่ไหวว่ะ ทำอะไรตอบแอดมินนี้พี่หน่อย ใน YouTube ปวดตา ไหมพี่ขยี้ตาใช่พี่ปวดตาพี่หันไปหันมาหลอกแรกหลอกแรก พี่ก็อยากตอบอ่ะพี่ก็อยากตอบอ่านทุกข้อความอะไรเงี้ยพี่แอดมาหน่อยนะโอเคได้เฮ้ยคน เฮ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้วยิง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 โอเคสวยงาม วู้ โอเคพอ โอ้บาเลตเยอะเลยว่ะ มีสโคป4ไหมเนี่ย สโคป2นี่ก่อนมา เปิดด้วยแน่ๆ ปวดคอด้วยแน่ๆ <laughs> ใช่ปวดคออยู่ปวดคออยู่ สร้างห้องหน่อยเนี่ย โอเคพี่ทุกคน เดี๋ยวจะให้คนทำหน้าที่แทนนะครับคนที่อ่านข้อความตอบหน่อยนะพี่จะขออนุญาตขอตั้งสมาธิเล่นก่อนนะ <laughs> เอาวะ มีบัตรปะ ก็ไม่ไหวต้องดูอยู่ดี 135K สู้ๆนะครับ ได้กำลังใจดีๆจาก มิวเดอร์ก็ดีเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวพี่อัพก่อนใครยังไม่ได้ก่อ3ใครไม่ได้ก่อ4บ้าง ใครไม่ได้ก่อ4อัพเลยถ้างั้นอ่ะพี่มีก่อ3กะว่าอยากได้ก่อ4เหมือนกันคน เพื่อนล้มเพื่อนล้มชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนหน่อยไอ้บอลไอ้บอล ไหนวะ ไหนวะ อ๋อนี่ไง ระเบิดตัวเองระวัง แม่งไอ้ระเบิดหมดเลย ไอ้ไม่ใช่ไอ้วอลหมดเลยตั้งไอ้วอลถี่มาก เอ้ย ตั้งไอ้บอลอย่างถี่เมื่อกี้ทีเดียว3ลูกอ่ะ เกิน โอเคครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พี่เติมแคนให้หน่อยได้ไหม มันอยู่ฝั่งนู้นป่าวะถ้างั้นอะ ไหนอะ นู่นกันนะ ไหนวะ เฮ้ยพี่ยิงขนาดนี้ไม่แตกเหรอ ยิงขนาดนี้ไม่ล้มเลยเหรอไม่แตกเลยอะ เกินไปป่ะ ยิงขนาดนี้ไม่แตกอะเกินไปป่ะ ยิงขนาดนี้ไม่แตกอะ ยิงขนาดนี้ไม่แตกอะเกินไปป่ะ มึงอมตะหรือไงเนี่ย ใครยิงอยู่ใครยิงอยู่ ข้างหลัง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  โอ้ยล้มพี่ล้มอ่ะ เฮ้ย ต้องอย่าเข้าทีละคน อย่าเข้าทีละคนเอาเลยเลย โอเคสวยงาม สุดยอด10 คิว โอ้โห damage 10 คิว สุดยอด10 คิว